สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับมาอัปเดตข่าวเล็กๆ น้อยๆนะครับก็มีข่าวเกี่ยวกับตัว iPhone 13 ใช่ครับ มีข่าวลือเกี่ยวกับตัว iPhone 13 แล้วเดี๋ยวไปอัปเดตกันว่าตอนนี้มันมีข่าวลืออะไรกันบ้าง รวมถึงตอนนี้นะครับสถานการณ์ของ Apple Store ที่ไอคอนสยามก็กำลังจะเปิดแล้วนะครับ แล้วก็ ด้วยความที่เมื่อวานผมเข้าไปในสยามหลังจากที่เขาเปิดเมืองแบบให้คนไปเดินห้างได้ห้างเปิดทำการผมเพิ่งได้เข้าไปเนี่ยก็มาบอกเล่า 90 ว่าบรรยากาศ ในโซนสยามตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้าไปในโซนนั้นรวมถึงคนที่อยู่ในจังหวัดอื่นด้วย อาจจะอยากรู้ก็ได้ว่า ในโซนสยามที่แบบเป็นใจกลางกรุงเทพเลยเนี่ยตอนนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ ติดตามครับ ก่อนจะไปเข้าข่าวนะครับ วันนี้ก็มาประกาศผู้โชคดีนะครับ 4 คนนะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ได้รางวัลตัวฟิล์มกระจก Panzer Glass อย่างที่ทำชิงโชคไปครั้งก่อน แล้วก็ด้วยความที่ประกาศช้าก็ขออภัยด้วยก็เลยคิดว่านอกจากตัวฟิล์มกระจกเนี่ยก็จะแถมตัวแผ่นเช็ดทำความสะอาดที่ไว้สำหรับฆ่าเชื้อโรคเนี่ยให้ไปด้วยนะครับ ทั้ง 4 คนเนี่ยก็สามารถเช็คได้ในส่วนของตัวคอมเมนต์เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้ แล้วก็ใครมาเห็นชื่อตัวเองเนี่ยก็ทิ้งอีเมลไว้สักนิดนึง เดี๋ยวผมติดต่อกลับไปนะครับ ส่วนผู้โชคดีในคราวที่แล้วที่ได้ตัวแผ่น เช็ดทำความสะอาดเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบดำเนินการจัดส่งให้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ออกไปไหนมาไหนเนี่ย ไม่ได้เจอร้านที่แบบฝากส่งไปรษณีย์เลยครับ อันนี้เดี๋ยวรีบจัดการให้นะครับ โอเค อันนี้มาเข้าเรื่องเกี่ยวกับข่าวในช่วงนี้กันนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยตอนนี้อยู่ดีๆมันมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับตัว iPhone 13 ใช่ครับมันแบบลือกันข้ามปีมาก ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยตอนอ่านก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ก็แค่ดูว่าเป็นข้อมูลแล้วก็มาบอกเล่าให้ทุกคนได้ฟังเนี่ยว่าตอนนี้มันมีข่าวแบบนี้นะ อันดับแรกเลยเนี่ยที่ถูกพูดถึงกันเนี่ยก็คือตัว iPhone 13 ตามข่าวลือที่แบบโหผมว่ามันเป็นซูเปอร์เป็นไปไม่ได้เลยเนี่ยก็คือจะเป็น 4 กล้อง แล้วก็ตัว LiDAR Scanner มันก็จะอัปเดตให้เป็นตัวเวอร์ชันใหม่นะครับ สิ่งที่ผมสนใจในข่าวนี้ไม่ใช่เรื่องตัวดีไซน์ว่ามันจะเป็นสีกล้องวางจัดกล้องยังไงนะครับ แต่เป็นเรื่องสเปคกล้องที่ในข่าวลือเนี่ยเรียกว่าเป็นสเปคกล้องที่ไม่เกรงใจทิมคุกไม่เกรงใจ Apple ที่ณปัจจุบันเนี่ยเป็นบริษัทที่แบบโหซุปเปอร์กักมาก Apple ใช้ตัวพิกเซลในกล้องเนี่ยมา 12 ล้านพิกเซลมาหลายปีมาก แล้วก็ยังไม่ได้ขยับไปไหนเลย ในข่าวลือเกี่ยวกับตัว iPhone 13 เนี่ยเขาบอกว่าตัวกล้องหลักอ่ะมันคือ 64 ล้านพิกเซลครับคุณผู้ชม ผมอ่านแล้วแบบผมหัวเราะลั่นเลยแบบโหเอางั้นเลยเหรอ แล้วก็ในลำดับถัดมาก็คือตัวกล้องที่เป็นตัวเลนส์ tele กับตัวที่เป็นตัว Ultra Wide เนี่ยจะเป็น 40 ล้านพิกเซล พออ่านเสร็จก็พยักหน้า แล้วยังไงต่อ แล้วก็บอกว่าในกล้องของ iPhone 13 เนี่ยอาจจะมีตัวเลนส์ anamorphic มาด้วยเหมือนที่เราดูหนังครับ หลาย ๆ เรื่องเนี่ยเขาจะถ่ายด้วยเลนส์ anamorphic ที่มันจะบีบขึ้นมาก่อน แล้วก็เขาเอาไปยืดเนี่ยให้มันยาวเนี่ยเหมือนที่เวลาเราดูหนังที่แบบตัวหน้าจอ ของหนังเนี่ยมันจะแบบเป็นสเกลยาวๆ ลักษณะนั้นนะครับ อันนี้ก็ลือกันว่าตัว iPhone 13 เนี่ยจะมีตัวเลนส์ anamorphic เข้ามาด้วย โอ้โห พอผมเห็นอย่างนี้นะ ผมยังแบบทวีตอยู่เลยว่าโอ้ยถ้ามาแบบตัวแบบกล้องแบบนี้นะ เอาเงินไปตั้งแต่ปีนี้เลยแล้วแบบจองข้ามปีไปเลยก็ได้ ตัวดีไซน์ไม่สนเลยว่าจะเป็นไง แต่ถ้ากล้องมาอย่างนี้นะ เอาเงินไปเลย พออ่านเสร็จก็ขำๆครับ อันนี้ก็เอามาบอกเล่าให้ฟังว่าตอนนี้มันมีข่าวแบบนี้อยู่นะครับ แล้วก็ถัดมาถึงเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นกันอยู่ในช่วง 2 อาทิตย์นี้นะครับ เกี่ยวกับตัว iMessage ที่ตอนนี้หลายคนเจอว่าได้รับสแปมข้อความเว็บพนันเนี่ยจากทาง iMessage ก็ตกอกตกใจกันแบบโหจ้าละวันเลย เพราะว่าเราจะรู้สึกว่าตัว iMessage เนี่ยมันน่าจะปลอดภัยมันไม่ควรจะโดนอะไรอย่างนี้ เพียงแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยด้วยจังหวะที่พอในไทยเนี่ยเปิดเมืองแล้วก็2อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่เริ่มตั้งแต่วันที่ 17 เนาะที่แบบเริ่มเปิดเมืองแล้วก็มีการสแกนเว็บไทยชนะ หลายคนก็เลยเพ่งเล็งไปที่ตัวเฮ้ยเราไปให้ข้อมูลกับเว็บไทยชนะ มันเลยมีการแบบลงเบอร์โทรศัพท์ไว้อะไรเงี้ยมันเลยมีการที่แบบเป็นสแปม iMessage มาจากทางนี้หรือเปล่านะครับในเบื้องต้นตั้งแต่อาทิตย์ก่อนนู้น ผมเข้าใจว่ามันไม่ได้มาจากระบบที่ของแบบเราไปลงทะเบียนของไทยชนะตรงนั้นนะครับ เพราะว่าผมเองไม่ได้ไปแล้วก็เพื่อนๆผมเองหลายๆ คนที่ได้ข้อความจากทาง iMessage อันนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ไปเช็คอินไทยชนะอะไรใด ๆ เลยในช่วงที่ผ่านมาแต่ก็ได้ตัว Message จากทาง iMessage อันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นประเด็นว่าไม่มันมาได้ยังไงแล้วมันมาจากไหนนะครับ ซึ่งผมไปลองค้นๆดูในเว็บต่างประเทศก็ไม่มีการพูดถึงว่าตอนนี้ Apple มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับตัว spam ทาง iMessage อันนี้นะครับ เพียงแต่ว่ามันน่าสงสัยว่ามันมาจากไหน แล้วก็พยายามค้นหาข้อมูลว่ามันเกิด error จากตรงไหน หรือข้อมูลเราหลุดไปได้ยังไงข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเบอร์โทรศัพท์นะครับว่าเราหลุดไปทางไหนหรือแบบเป็นโอเปอเรเตอร์ที่แบบมันเคยมีการแบบสมมติข้อมูลรั่วไปครั้งใหญ่ในอดีตหรือเปล่าตรงนั้น หรือแบบเขา random สุ่มๆ แล้วส่งมาเจอเราลักษณะนี้หรือเปล่าอันเนี้ยมันก็เลยเป็นการที่แบบงงๆกันอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ใครที่ได้ตัว message อันเนี้ยมันทำได้แค่เรื่องว่าเราทำการบล็อกแล้วก็ report Apple ไปในเบื้องต้น แล้วก็ถ้ารำคาญมากมันมีมาเยอะๆเนี่ยเต็มที่ตอนนี้เนี่ยก็คือให้ไปปิดการรับตัว iMessage เนี่ยผ่านทางเบอร์โทรศัพท์แล้วให้เปิดรับจากทางตัวอีเมลอย่างเดียวลักษณะนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นการประวิงเวลาจนที่ Apple เนี่ยจะจัดการเรื่องนี้ได้นะครับ ซึ่งถามว่า Apple รู้เรื่องไหมเท่าที่ผมเห็นหลาย ๆ คนพูดถึงเนี่ยเข้าใจว่า Apple ในไทยเนี่ยน่าจะรู้เรื่องอันนี้แล้ว เพียงแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะจัดการเรื่องนี้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้เมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับที่อยากพูดถึงนะครับก็คือเรื่องของตัว Apple Store ที่ไอคอนสยามนะครับ ตอนนี้ก็มีกำหนดการกลับมาเปิดแล้วครับสำหรับใครที่รอไปเดินที่Apple Store อยู่เนี่ยวันที่ 1 มิถุนายนนี้ Apple จะกลับมาเปิดดำเนินการแล้ว ก็เป็นจังหวะที่จะต้องขายตัว iPhone SE นี่แหละ ถึงจะต้องแบบโหรีบกลับมาดำเนินการเปิดนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวแบบโหหน้าร้านแบบขายของไม่ได้ก็รีบมาเปิดให้แบบทุกคนได้เข้าไปซื้อกัน เพียงแต่ว่าจังหวะเปิดร้านค้าพวกนี้หลังยุคโควิดเนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนไปจริงๆนะครับ แน่นอนว่าพอ Apple กลับมาเปิดเนี่ยก็ต้องมีการกำหนด จำนวนคนเข้าร้านในแต่ละครั้งมีการรอแถวเข้าร้านมีการยืนรออะไรอย่างเงี้ยถ้ารู้สึกว่ารอนานไปแล้วเราจะต้องซื้ออย่างเงี้ยเราแบบจำเป็นจะต้องแบบซื้อแล้วเราไม่อยากไปรอที่หน้าร้านเนี่ยเพื่อจะแค่จะเข้าไปซื้อของเนี่ยก็มีทางเลือก 2 ทาง อันนี้ผมแนะนำก็คือหลักๆเลยนะก็คือผ่านทางหน้าเว็บ apple.com/th อันนี้ก็เข้าไปกดซื้อของกันได้ หรือไม่อย่างนั้นเนี่ยอยากไปดูของจริง อยากไปสัมผัสของจริงเนี่ยไปตามร้านของ iStudio เนี่ยเขาก็มีวางขายอยู่เหมือนกันนะครับในจังหวะที่แบบ Apple วางขายเนี่ยแน่นอนตามร้าน iStudio สาขาต่างๆเนี่ยก็มีวางขายตัว iPhone SE ด้วยเหมือนกัน ซึ่งอย่างที่ผมเคยพูดไปเนี่ยอย่างของในเครือ Copperwire นะครับ iStudio by Copperwire เนี่ยเขาก็จะมีโปรโมชั่นร่วมกับ Citi Ready Credit 0%สูงสุด 24 เดือนก็สามารถผ่อนได้ทั้งเครื่อง Mac iPad iPhone อะไรเงี้ยก็ลองไปดูกันได้นะครับทีนี้มาอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับการเข้าเมืองของผมหลังจากแบบไม่ได้เข้าเมืองเลยตั้งแต่ที่เขาเปิดเมืองกันวันที่ 17 พฤษภาคม เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมเนี่ยเป็นครั้งแรกหลังจากที่แบบเขาเปิดเมืองกันแล้วผมอะเข้าสยามแบบจริงจังไม่ใช่แบบผ่านไปผ่านมานะครับ อันนี้ก็มาเล่าบรรยากาศให้ฟังว่าเป็นไงนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้าไปนะครับ รวมถึงคนที่อยู่ในจังหวัดอื่นด้วย อันดับแรกเลยเนี่ยผมไป ที่ MBK ก่อนเพื่อเอาขาตั้งกล้องเนี่ยไปให้ที่ Photofile ช่วย check up ว่ามันเป็นอะไรหรือจะแบบสั่งอะไรได้ไหม บรรยากาศในร้านโอ้โห มันผิดแผกไปจาก Photofile ที่เรารู้จักก่อนหน้านี้เลย Photofile ที่เรารู้จักก่อนหน้านี้มันจะมีความคึกคักของคนของพนักงานของลูกค้าที่เดินเข้าออก อยู่ตลอดเวลาเข้าไปดูของเข้าไปถามราคาสินค้าเข้าไปลองเลนส์อะไรอย่างนั้น พอมาเป็นยุคหลังโควิดเนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนไปโหคนน้อยมาก คนเดินในตรงชั้น 5 ของ MBK แบบ เรียกว่าแบบนับคนได้ถ้าไม่นับพนักงานโหนับคนได้เลยแบบโหล้างมากในจังหวะที่ผมไปตรงนั้นนะครับ เท่าที่สอบถามทางพนักงานน้องๆพี่ๆพนักงานใน Photofile ก็เงียบเหงา แล้วก็ตอนนี้ก็ทุกคนก็เครียดเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ให้แบบเรื่องธุรกิจการค้าเนี่ยของ Photofile กลับมาคึกคักนะครับตรงนั้น แล้วก็รอบๆของทาง MBK เนี่ยก็ลงไปตรงชั้น 4 อยู่แป๊บหนึ่งที่เป็นโซน โทรศัพท์มือถือ ก็เห็นว่าตู้เช่าแบบที่เขาให้แบบตู้เช่าแบบสำหรับทำร้านมือถืออ่ะ ถูกยกออกไปเยอะมากเหมือนกันไม่เคยเห็นปรากฏการณ์นี้ใน MBK มาก่อน พอเห็นก็แบบโอ้โหมันแบบยุคสมัยตอนนี้มันเปลี่ยนไปมาก แล้วก็ชั้น 3 ตอนจังหวะที่แบบลงมาแล้วจะออกจากห้างเนี่ย ร้าน Swensen's ก็ยังไม่เปิด Burger King ก็ยังไม่เปิด แล้วก็หลายๆร้านที่เป็นร้านอาหารในโซนของในแถวๆนั้นนะที่ผมสังเกตเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเปิดดำเนินการนะครับตรงนั้น แล้วก็ในส่วนของตัวสยามพารากอนเป็นห้างที่ไปเดินบ่อยมากในโซนสยามเนี่ย3-4ห้างนี้ก็ไปเดินบ่อยๆๆพอไม่ได้ไปนานเนี่ยก็รู้สึกอ๋อเราไม่ได้มาที่แบบพารากอนเป็นเดือนๆเลยนะมันแบบเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่าผมเองเนี่ยโตมากับใช้ชีวิตมากับสยามสแควร์สยามเซ็นเตอร์มาตั้งแต่เด็กเลย พอแบบจังหวะนี้เนี่ยไม่ได้แบบไปเดินสยามเลยเนี่ยเป็นเดือนๆก็แบบรู้สึกแปลกใจตัวเองกันมันมีช่วงจังหวะอย่างนี้ในชีวิตด้วยนะ ในสยามพารากอนก็บรรยากาศเงียบนะครับ แล้วก็บรรยากาศการเข้าร้าน โดยเฉพาะร้านพวกแบรนด์เนมต่างๆ เขาก็จะแบบปกติเขาจะมีการตั้งแถวอยู่แล้ว พอมาตอนนี้เนี่ยก็โอเคตั้งแถวค่อนข้างจะเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าก็จะมีอาการสแกน อุณหภูมิก่อนเข้าร้านให้สแกนตัวไทยชนะก่อนเข้าร้านอะไรกันไปตรงนั้น แล้วก็ชั้นอื่นๆ มันก็ดูบรรยากาศก็ดูแบบเงียบๆนิดนึง มีแต่โซนที่เป็นของ iStudio ซึ่งผมอ่ะจะต้องไปซื้อของพอดีสั่งของไว้ที่ iStudio by Copperwire ก็ไปเอาของ ก็ต้องรอแถวก็ต้อง เหมือนทางร้านเขาจะมีป้ายบอกไว้เลยว่าจำกัดคนเข้าร้านครั้งหนึ่งประมาณสัก 10 ไม่เกิน 15 คนตรงนั้น ก็รออยู่แป๊บหนึ่งอ่ะก็ค้นเข้าออกอ่ะค้นไปดูของไปแบบจะซื้ออ่ะตัว iPad Pro เท่าที่ผมถามเนี่ยช่วงเนี้ยเหมือน iPad Pro อ่ะจะขายดีก็ดูของเสร็จปุ๊บก็รีบออกมา แล้วก็ลงไปกินข้าวเนี่ยที่ผมเห็นแล้วก็สังเกตได้เนี่ยคือบรรยากาศร้านอาหารทุกร้านมันเปลี่ยนไปหมด ผมว่าทุกคนคงได้เห็นในข่าวแล้วครับก็คือ 1 โต๊ะก็คือ 1 คนหรือแบบนั่งเยื้องกันอะไรเงี้ยทุกร้านก็พยายามทำอย่างนั้น แล้วก็มีตัวฉากพลาสติกเนี่ยมากั้นไว้ ผมเข้าไปกินที่ร้าน Another House นะครับก็คืออยู่ในครัวเกฮาวเนี่ยบรรยากาศมันเงียบเหงามาก แล้วก็ด้วยความที่ปกติเนี่ยร้าน Another House เนี่ย เมนูมันเยอะมาก พอตอนนี้เนี่ยด้วยจังหวะนี้เนี่ยเมนูที่ให้สั่งได้เนี่ย ในร้านเนี่ยจะเหมือนกับที่กำลัง Delivery อยู่ตอนนี้ก็คือมีไม่ถึง 20 เมนูครับคุณผู้ชม พอเข้าไปเสร็จโอ้โหเมนูมันเหลือแค่ไม่ถึง 20 เมนูแน่นอนในประมาณสัก 15-16 เมนูที่เขามีเนี่ย ก็เป็นเมนูที่ผมไม่ค่อยได้กินอยู่แล้วประมาณเกือบครึ่ง ก็เหลือแค่เมนูที่แบบเรา รู้จักแล้วก็เคยกินอยู่บ้างอีกประมาณครึ่งหนึ่งก็ดูแปลกๆดีนะครับแล้วก็บรรยากาศในร้านอาหารมันก็เป็นแบบสมมติ จะมีบางโต๊ะที่ผมสังเกตคือก็มาด้วยกันแล้วก็มีฉากกั้นหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนั้นแล้วก็พอเขามาด้วยกันแบบนั่ง3โต๊ะใกล้ๆกันเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นเพื่อนกันแล้วก็นั่งคุยแบบโหข้ามหัวโต๊ะท้ายโต๊ะมันก็เสียงดังข้ามไปมาก็เป็นบรรยากาศแปลกๆดีที่ปกติเนี่ยเราจะไม่รู้สึกว่าถ้าเรามาด้วยกันเนี่ยมันจะไม่เสียงดังขนาดนี้มาก่อนแต่ตอนนี้เนี่ยด้วยภาวะที่ทำให้เรานั่งห่างกันแล้วบางทีถ้าเราไปเป็นกลุ่มแล้วเราจะคุยกับเพื่อนอ่ะมันกลายว่าคุยข้ามโต๊ะแบบหัวท้ายไปเลยเสียงมันก็ดังไปเลยตรงนั้นแล้วก็บรรยากาศรอบๆตอนนี้เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยร้านอาหารอื่นๆก็ เป็นแบบเดียวกันก็ต้องมีตัวฉากพลาสติกเนี่ยมากั้นไว้ไม่ว่าจะเป็นร้านราเมงร้านเบอร์เกอร์ร้าน ข้าวแกงกะหรี่อะไรต่างๆเนี่ยก็แบบทำแบบมีฉากกั้นเอาไว้แล้วก็ สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันแบบรวดเร็วมากก็คือผม ไม่ได้อยู่ในบรรยากาศที่ห้างปิด2 ทุ่มเนี่ยมาเป็น10 ปีแล้วครับ ผมจำได้ว่าถ้าห้างปิด2 ทุ่มเนี่ยครั้งสุดท้ายคือตอนผมเด็กๆเลยไปเซ็นทรัลอะไรเงี้ยแล้วแบบปิด2 ทุ่มครึ่งหรือ3 ทุ่มอะไรเงี้ย จังหวะตอนกินข้าวเมื่อวานก็แบบงงแบบเนี่ยกินข้าวได้แบบสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวจะ2 ทุ่มแล้วแป๊บเดียวห้างปิดแล้วก็แบบงงๆดีตรงนั้นใครอยู่ในจังหวัดไหนเนี่ยมาบอกเล่าบรรยากาศการเปิดเมืองหลังวันที่17 พฤษภาคมให้ได้รู้กันบ้างนะครับผมว่ามันก็เป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับชีวิตเราตอนนี้ว่าหลังยุคโควิดเนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงจริงอยากรู้ว่าบรรยากาศในจังหวัดอื่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างเหมือนกับที่ผมเจอไหมว่าแบบร้านอาหารมีฉากพลาสติกเนี่ยมาไว้แล้วก็บางทีผมเห็นมองเข้าไปก็มาด้วยกันก็ยกฉากพลาสติกออกก็นั่งเหมือนปกติแล้วก็ บรรยากาศมันก็จะแปลกๆหมองๆนิดนึงอยากรู้บรรยากาศในจังหวัดอื่นด้วยว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวติดตามในตอนต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ